สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ ที่จะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะมาดูคนทำไม้นะครับ นะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่กำลังจะทำบอนไซนะครับก็ มาฝึกมาดูวิธีการทำเริ่มต้นกับเราไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวขออนุญาต คุยออกมาดูรากก่อนนะครับ จะเห็นว่าผมได้ ต้นนี้นะครับเป็นการต้นที่ผมได้ตอนจากคลิปที่แล้วเนาะแต่ซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ในคลิปไหนนะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะตัดก่อน เกะกะนะครับ กิ่งพวกนี้ตัดทิ้งก่อนได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อยอดเอาต่อข้อ ต้นนี้ผมได้จัดรากคร่าวๆเอาไว้นะครับรากต้นนี้ เป็นอะไรที่ผิดหวังมากนะครับคือเขาไม่ค่อยรอบเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยมันเป็นอะไรที่ลำบากในการทำบอนไซมากเลย คือมันไม่สวยนะครับถ้ารากไม่รอบนะครับ ค่อยๆเขี่ยออกมาดูนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมไม่อยากให้มัน ผมไม่อยากให้ตุ้มมันแตกนะครับ ค่อยๆเขี่ยออกมาดู เราก็ทำแบบบ้านๆนะคุณผู้ชมดินก็ดินธรรมดานะครับ พอเราได้เห็นสันล่างนิดนึงเราก็จะพอเลยนะ ก็จะเห็นทรงแล้วนะครับ ก็จะเห็นค่อยๆเห็นทรงแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเอาหน้านี้นะครับ หน้านี้มากกว่า แต่สันรากยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันจะเอี้ยวเกินไป ไม่มันเหมือนมันจะเอียงมาทางนี้มาก มันเหมือนมันจะเอียงมาทางนี้มากเลยอะ เนี่ย เอียงมาทางนี้ฮะ แต่รากตรงนี้มันสวยอะ รากด้านนี้มันสวยอะ เนี่ยรากด้านนี้มันสวยมากเลย รากด้านนี้มันสวยอะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการขัด แล้วก็ล้างรากส่วน ล้างรากข้างบนให้เห็นเป็นสันรากที่ชัดเจนก่อนนะฮะ แล้วผมจะมาทำการคัดกิ่งให้ ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมหลังจากการ ได้ทำการ เปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางแล้วก็ สำรวจรากดูนะคะ รากฝั่งนี้ด้านนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้จะสวย ฝั่งนี้จะมองเห็นเป็นสันรากนะครับ แต่ว่ามันไม่สวย นะ แต่ว่ามองแล้วมันไม่สวย เนี่ย มองเนี้ย มองด้านเนี้ยมันไม่สวย เดี๋ยวพอให้กิ่งมันแตกแล้วก็ ใบแตกยอดดีแล้ว สรุปว่าคือต้นนี้มันแข็งแรงดีแล้วผมจะ มาคัดกิ่งแล้วก็กิ่งไหนที่จะเอาไว้กิ่งไหนที่จะตัดออกนะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนดินแล้วก็สำรวจรากดูก่อนนะครับ ว่ารากเน่ารากอะไรไหม นะครับ ว่าจะเอาตรงไหนเป็นหน้าไม้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ที่แน่ๆก็จะเอาด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะครับ เนี่ยด้านนี้ฮะกะว่าจะให้เป็น กิ่งประมาณตรงนี้แถวๆนี้นี่อันนี้มันฝ่อแล้วนะเนี่ย แต่ว่ากิ่งแถวไหนงอกออกมาแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย งอกออกมาก็จะตีเป็น ตกกระถาง คล้ายๆกึ่งตกกระถางนะคะ แล้วก็กิ่งตรงนี้นะ กิ่งตรงนี้ฮะ เราจะเลี้ยงใหม่ แล้วฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นกิ่งงอกออกมาเนี่ย บริเวณนี้นะคะบริเวณแถวๆเนี้ยอะไรก็จะตัดออกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าจะตัดดีไหมหรือจะเล่นเป็นแบบ แปลกๆนี่เลย เป็นซากๆเหรอฮะซากผมก็กลัวมันจะผุอีกอะเนาะ เนี่ยสรุปผมก็ทำเป็นคล้ายๆกึ่ง เป็นทรง กึ่งตกกระถางนะครับทรงต้นกึ่งตกกระถางนะคะ จะเลี้ยงตรงนี้เลี้ยงกิ่งนี้ฮะนี่กิ่งนี้ ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเหมาะสมกันอีกทีนะครับยังไงแล้วก็ ถ้าความคืบหน้ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอาอัปเดตความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ชมกันแน่นอนนะครับ นะฮะทรงสวยอยู่นะเนาะคุณผู้ชม ทรงสวยอยู่ทรงสวยเหมือนกันทรงสวยอยู่นะ พวกนี้ก็จะตัดออกให้หมด เดี๋ยวให้มาดูอีกทีนึงว่าจะตัดออกไหมจะทำเป็นทรงอะไรกัน นะฮะตอนนี้ก็รอไปก่อนรอลุ้นให้เขาแตกรากแตกใบ ออกมาให้สมบูรณ์ก่อนเนาะแล้วค่อย ที่อยากตอนแรกอยากเล่นเป็นซากนะคะแต่ว่ากลัวทำซากแล้วซากผุ นะเอาละคุณผู้ชม จนกว่าจะพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เป็นคลิปสั้นๆนะคะผม จนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวยเนาะ สวยไหมครับคุณผู้ชมสวยไหมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ